อันนี้มีอะไรหรือเปล่าคะเห็นคนบอก
มีครับ ไม่คุณใช้หลักฐานที่ที่ไอ้ตรงนั้นได้ไงอะทั้งๆที่มันควรจะตัดหลักฐานออกตั้งแต่ไอ้ที่งานแล้วนะคุณใช้หลักฐานนั้นพิจารณาเรื่องนี้เหรอ
ไม่ไงมันลากมาจากจิตรกรรมไงคุณ
ก็มันลากไงครับก็เข้าใจแต่ว่ามันมันสิ้นสุดแค่ตรงนั้นหรือเปล่าถ้าเป็นกล้องวงจรปิดของงัดธนาคารที่คุณบอกมันก็ควรจะจบแค่ตรงนั้นปะกล้องวงจรปิดอะไรของคุณมันตามได้ทุกที่เลยอะใช่ไหม
คือไม่ใช่ค่ะคือไม่เราไม่ได้ยกเหตุการณ์ตรงนั้นเราคือมันมาจากจิตรกรรมแล้วคือมันลากไปตั้งแต่ตรงนั้นแค่นั้นเองแต่มันไม่มีกฎตรงว่าต้องวิ่งไปถึงขนาดนั้น
อ๋อ อย่างนี้กำลังจะบอกว่าถ้าถ้าผมอยู่ในธนาคารแล้วผมขับรถออกไปไหนไปชนคนที่ไหนก็ได้ใช่ไหมครับแล้วก็ไม่มีเรื่องก็ได้ใช่ไหม
ยังไงนะ
อ๋อก็มันต่อเนื่องจากธนาคารครับเพราะว่าผมออกมาจากธนาคารเนี่ย
ไม่เกี่ยวเดี๋ยวนี้คือกฎมันออกมาใหม่แล้วคือถ้าออกจากธนาคารก็คือจบทุกอย่างค่ะ
อ้าวแล้วทำไมเพิ่งมาตั้งกฎหลังเกิดเรื่องอะ
แต่ตอนนั้นที่คุณมาอะไรนะ
ทำไมเพิ่งมาตั้งกฎหลังเกิดเรื่องอะ
เราก็ไม่แน่ชัดค่ะว่ามันจะเกิดเรื่องนี้กันเกิดขึ้น
ไม่คุณคุณเป็นคนคุมกิจกรรมคุณก็ต้องคิดไปข้างหน้าปะคุณจะมาอ้างแบบนี้ได้เหรอคุณเป็นหน่วยงานได้ไงคุณเป็นองค์กรได้ไงอะฮะคุณต้องรอปัญหาเกิดทุกเรื่องเหรอ
อ่าคุณจะคิดอย่างนั้นก็ได้ไงแต่ว่าซึ่งเราก็คิดกฎมาอย่างดีอยู่แล้วอะก็คือถ้าสมมุติมันพลาดตรงเนี้ยเราก็ชดใช้ให้แล้วค่ะแค่นั้นเลย
ก็ต้องคิดอย่างนั้นอยู่แล้ว แล้วถ้าผมได้ห้าแสนจากคุณแล้วผมไปตีไก่เหี้ยวาเลนไทน์แล้วผมได้ห้าเอ็มผมอะไรคุ้มกว่าเหรอ หืม
ตัดสินมาอย่างงี้แล้วค่ะ
คุณจะปัดใช่ไหม
เขาบอกว่ายังไงก็ตีไม่ได้อะพี่
ยังไงก็ต้องปัดทิ้งเพราะว่าตัดสินแล้วค่ะ
ทำไมทำไมถึงตีไม่ได้อะในเมื่อคุณใช้หลักฐานข้างนอกแล้วทำไมผมต้องเอาหลักฐานข้างนอกมาให้คุณดูแล้วคุณมาเชื่อมต่อกันเองแล้วคุณก็มานั่งเปลี่ยนกฎกันเองแล้วคุณก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ไงอะฮะทั้งๆที่มันควรจะจบที่งัดธนาคารนะคุณควรตัดภาพไปตั้งแต่งัดธนาคารนะ
เขาบอก
ใช่แต่ว่ามันต่อเนื่องมาจากงานธนาคารไงแล้วซึ่งตอนนั้นเราไม่ได้มีกฎตรงนั้นว่าถ้ามันลากไปไกลขนาดนั้นน่ะเขาจะโดนอะไร
ไม่ common sense มันต้องมีอยู่แล้วครับมันอ้างไม่ได้หรอก
เอางี้ค่ะ
แปลว่าอะไรวะ
ถ้าคุณไม่ตัดสินอ่าถ้าคุณไม่พอใจอะเดี๋ยวคุณเราคุยกับดีแล้วกัน
ไม่พอใจอยู่แล้วครับผมไม่พอใจหลายวันแล้วด้วยแต่ผมเข้ามาไม่ได้เฉยๆ
งั้นรอคุยกับดีแล้วกันค่ะ
ผมไม่พอใจอยู่แล้วฟังไว้ด้วยว่าผมไม่พอใจอย่างแรง
คือวันนั้นอะครับคนที่เขามีระเบียบวาทศิลป์ไม่อยู่ไงคนที่พูดเป็นอะ
ไม่คุณจะมาอ้างว่ากฎของคุณไม่ได้หรอกแค่มันออกจากพื้นที่ใต้ดินมันก็ควรรู้แล้วว่ามันตีต่อไม่ได้ถ้ามันตีอยู่แสดงว่ามันอยากกระทืบกับผมแล้วคุณคิดอะไรเนี่ยมันยากเหรอครับการคิดเรื่องแค่นี้มันยากมากเหรอ
ก็ตามนั้นค่ะ คือก็รอดีมาให้คำตอบแล้วกัน
ก็แค่นั้น มึงก็เอาเงินคืนเข้าไป
กระเป๋าแล้วครับ
ไม่รับเงินคืนค่ะจนกว่าจะมาคุยกับดีเสร็จ
เอาเอาคืนไปก่อนเลยครับเรียกกระเป๋าแล้วครับ
ยังไม่คืนค่ะ
ยังไงผมก็ต้องกลับมาคุยอยู่แล้วครับคุณอย่าเลอะเทอะให้มันเยอะ
ถ้าเขาไม่เอาคืนยังไงเนี่ยพี่
ก็ ก็เรากลับมาคุยแค่นั้นเองค่ะคุยตกลงอะไรยังว่ายังไงแค่นั้นเองถ้าสรุปว่าดีบอกว่าโอเคปัดให้มันเป็นเรื่องได้ก็ค่อยคืนแค่นั้นเองค่ะ
ให้คืนไปก่อนก็ได้ครับมันสุดท้ายมันก็เหมือนเดิมอ่ะ
เอ้ยพวกเรามานี่ดิพวกเรามานี่หน่อยมานี่หน่อย
เราคุยกันตอนนั้นไงคะ
เงินของคุณคุณเอาไป
ใช่ใช่เรียกกระเป๋าแล้วครับ
บอกไปแล้วค่ะ เราเอามาคุย
รอนี่รอไปถึงไหนครับ
กระเป๋าแล้วครับ
เดี๋ยวจะรีบตามให้เร็วที่สุดแล้วกันค่ะ
รอรอทุกวันอ่ะ
เขาน่าจะตื่นประมาณสองสามทุ่มอ่ะ
รอทุกวันอ่ะ เหมือนทำงานก็ทำแป๊บเดียวอ่ะก็เลิกรับเลิกทำอ่ะ
คุณนายตื่นสาย เป็นชื่อดอกไม้
กับแก๊งอื่นไม่มีใช่ปะ
มีมียอนก๊อตพี่แต่มันติดโปรเทคอ่ะพรุ่งนี้สองทุ่ม
อ่าแล้วบิยอนกรนี่ยังไงครับคุณไปเอาโปรเทคเขาได้ไงในขณะที่เขามีเรื่องกับผมอยู่อะ
เขาบอกว่าพวกเราไม่ได้มาแจ้งเขาอ่ะ
ไม่แจ้งที่อะไรก็แทงกันอยู่
อืม
ทำไมต้องแจ้งวะ
ก็นั่นอ่ะ
เราแทงอยู่แต่ว่าเราไม่รู้หรือเปล่าว่าคุณแทงกันอ่ะแล้วคุณมาแจ้งเรื่องกับใครอ่ะ
ไม่รู้เหรอ
ทำไมจะไม่รู้เขามาบอกว่าเขาโดนปล้นอยู่เลยวันนั้นอะที่คุณคุยกับตำรวจอ่ะทำไมจะไม่รู้
ไม่รู้เหรอ
อ่าคุณปฏิเสธเองว่าไม่ใช่คุณหรือเปล่าไอ้นะเขาที่เขามาแจ้งอ่ะเขามาแจ้งเรื่องที่ว่าเขาโดนตรงหน้าธนาคารแล้วเขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเป็นแก๊งอะไรเขาไม่รู้ว่าเป็น เป็นโจรแบบเป็นโจรใครด้วยเขามาบอกอย่างนี้ค่ะแล้วแซมก็ถามแล้วว่าคุณไปมีเรื่องอะไรก่อนหน้านั้นหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่มี
เขาก็แทงกับพวกผมอยู่ในเบลหรือเปล่า
อ่านั้นแซมไม่รู้นี่ค่ะ
มึงใส่ชุดไหมตอนนั้นอะมึงใส่ชุดไหม
ใส่ชุดครับพี่ใส่ชุดมันก็ใส่พี่
อืม อืม
แต่มันมาบอกทีซีว่า
ก็รอยื่นหลักฐานแค่นั้นเอง
มันมันมาบอกทีซีว่ามันไม่ได้แทง
ในทีก็เชื่อด้วยก็เลยให้โปรเทคไปเลยเออ
ใช่ทีซีก็เชื่อ
เอ้ยเยี่ยมนะแบบนี้ทำงานถือว่าดีเลย
ไม่ได้เรื่องอะไร
ถือว่าทำงานได้ดีนะนายอั๋น
เลขสามสามสี่เก้าเพื่อน
คุณจะคิดอย่างนั้นก็
อะไร
มันก็สุดแล้วแต่คุณน่ะอันนั้นคือเราก็พูดไปแล้วไง
เอาก็ผมบอกคุณทำงานดีคุณเป็นอะไรคุณเป็นอะไรเนี่ยผมก็บอกว่าคุณทำงานดี
ยังไม่ได้เป็นอะไรเลยเนี่ย
ไปเวฟก่อนเพื่อน
บอกเหตุผลไปทุกอย่างกับคุณโทนี่แล้วค่ะ
ต้องงั้นเดี๋ยวเวลาเรานี่ใช่ปะเราไปงัดธนาคารใช่ปะเราก็วิ่งออกมาแล้วก็เดี๋ยวเราอัดคลิปไว้เพื่อเหี้ยอะไรวะ
กฎใหม่ออกมาแล้วค่ะ
ไม่ได้เขาเพิ่งแก้กฎหลังจากเราหลังจากเสร็จตัดสินเราเสร็จเนี่ยเขาก็บอกอยู่
เรานี่มันตีคนอื่นยากเนาะ
แต่ยากดิ
กว่าจะ
เฮลเฮล
ตีแต่ละทีต้องมีหลักฐานนะอ่ะอ่ะหนูจะแทงพี่แล้วนะพี่เตรียมถ่ายรูปแล้วยัง หนูจะแทงแล้วนะอย่างนี้เหรอ
ทำไมแก๊งอื่นก็ได้เตียเรื่องของบงคำพูดอะไรกันทุกแทบทุกหมดเลยนะใช่ไหม
ว่าถ้าคุณมาพูดแบบประชดใส่เรามันไม่ได้อะไรอะรอดีมาคุยดีกว่าค่ะแค่นั้นเลย
ประชดอะไรเหรอผมประชดอะไรคุณเหรอ
มันพูดความจริงครับมันไม่ได้ที่พูดออกมามันเป็นความจริงหมดเลยมันไม่ได้เรียกประชดนะ
โอ้วันนี้คุณกำลังพูดประชดอยู่คุณก็รู้ตัวอยู่
เขาเรียกพูดความจริงอันเนี้ย
มันเป็น เออมันเป็นความจริงนะครับ
คือตอนนั้นเราก็อธิบายให้น้องๆคุณฟังแล้วอะคุณโทนี่อะคือเขาก็เข้าใจนะ
ก็บอกว่าแก๊งเรา
แต่อะค่ะก็อาจจะคุณไม่เข้าอะลูกพี่คุณไม่อยู่แต่ว่าตอนนั้นคุณก็เข้าใจแล้วไงแต่คุณก็ต้องอธิบายให้ลูกพี่คุณฟังหรือเปล่า
ตอนลูกพี่ผมไม่อยู่ คุณอธิบายอะไรให้ผมฟังผมจำไม่ได้แล้วอะ
โอเคค่ะไว้รอดีมาแค่นั้นเอง
โอเคครับ จำไม่ได้อะผมลืม แล้วเขาอธิบายอะไรให้พี่ฟังปะวะวันนั้นอะ จำไม่ได้อะ ไว้อธิบายให้พี่ผมฟังใหม่ก็ได้แล้วกันครับผมจำไม่ได้เลยอะคุณอธิบายอะไรมา
อธิบายใหม่ได้ไหมครับผมก็บอกอยู่ว่า
ถ้ามันเป็นเรื่องถ้ามันเป็นเรื่องที่ต้องคุยกับดีถ้างั้นก็รอรอพร้อมกันค่ะแค่นั้นจบ
วันนั้นอ่ะ
เข้มนะเดี๋ยวนี้วิลลี่เดี๋ยวนี้เข้มขึ้นนะ
ไม่ก็เขาบอกแล้วว่าตอนเนี้ยทีซีเขาจะทำมาตรฐาน
หมายถึงอะไร
บุ๊ก
เดียวกันหมดก็คือต้องเข้มเหมือนกันอ่ะ
ตึงตึงครับ
บุ๊กบุ๊กแว่นแว่นเข้มขึ้นนะบุ๊ก
อเมริกาโน่เอสเปรสโซ่
บุ๊กบุ๊กแว่นเข้มขึ้นนะ
อ่า
เข้มนะเดี๋ยวนี้
บุ๊กจะโยกหัวทำไมเนี่ยบุ๊ก
ครับครับครับ
เข้มเข้มเข้ม
ฮะ
ไม่มีอะไรใช่ปะไปดีกว่า แล้วแล้วพวกงานร้านอะไรเราไม่ได้ทำใช่ไหมเราทำอะไรอยู่ตอนนี้
พวกกูมาสามคนเหมือนกันดิบดิว่าเอาหม่ำเท่ง
อยากพี่เดี๋ยวไปไปไปรวมรวมแลนก่อนก็ได้ไป
เออ
โหน่ง
ไป
น้อง
ดิบดิ
รวมแลนเลย
อะน้อง
ว่าเอาหม่ำ
รวมแลนเลย
น้องเท่งมัมอ่ะเออ
เท่งโหน่ง หม่ำหม่ำเท่งโหน่งเอาดิบดิว่า
ได้ได้ไปเต้นป่ะได้ไปเต้นป่ะได้ไปเต้นป่ะ
ยืนสามคนดิบดิวะ
ได้ขึ้นโต๊ะป่ะ
อืมอืม
เต้นแบบหม่ำเท่งหนึ่งอ่ะ
อืมอืมอืม
ผมตีไม้หัวสี่ไม่ติดสักทีเนี่ย
ได้ไปเต้นไหม
ตีไปตั้งหลายรอบ
ดูดิไอ้ข้างหลังมันยืนกันแบบหม่ำเท่งโหน่งเอาโหน่งไปแล้วเหลือแต่หม่ำกับเท่ง
โอ้โหนับไม่ถ้วนนะพี่ไป แต่โอ ได้ร้อยกว่าตีไปหมด
ไม่ใช่ทีซีนะครับหมายถึงเพื่อนผม
เมื่อกี้ผมก็ตี
เข้มจังวะเดี๋ยวนี้เขาเข้มจังวะน้อง
ว่าแต่มี
เข้มเข้มเข้มตั้งแต่วันเอ้วัน
ว่าแต่มีใครมีเพื่อนไหมเนี่ย
ตี
เข้มตั้งแต่วันไอ้ตุ่มไอ้ไอ้ตุ้ยไอ้ตุ้ยไอ้ตุ้น
ไม่ติด
โดนปรับแล้วแสนหนึ่งอ่ะ
นะ
คือขับรถชนเสาแล้วมันคุยกันอยู่แล้วมันบอกไม่ให้เกียรติมันยิงเอาลูกซองยิงล็อกมือลงไปปรับเลยแสนหนึ่ง
เออ
มันบอกว่าพวกเราไม่ให้เกียรติมันนะพี่
เออ
มันมันก็ไม่ได้ให้เกียรติผม
แค่ชนเสาอะนะ
ใช่ มันบอกว่ามันอยากได้
ถอยหลังชนเสาอ่ะแล้วมันบอกว่าขับรถขึ้นมาเขตทีซีแล้วไปอ่านในกฎมันใช่ป่ะในเว็บอ่ะเนี่ยพื้นที่แดงเนี่ยเป็นเขตทีซีหมดเลยแต่มันไม่มาปรับคนอื่นนะ
มันมัน
มันบอกว่าหยวนหยวนให้
ดีเว้ย
อืม
ดิบดิว่าเอาหม่ำทิ้งหน่ง
เฮ้ยเขาไม่ชอบเราเปล่าวะไอ้บุ๊กไปถาม
ไม่แล้ว
เออ
มันดิว่าเขาไม่ชอบเรา
แล้วแล้วมัน
อะไรอ่ะ
เปล่าวะ เขาไม่ชอบเราเปล่าวะ
เป็นไรวะ
เออ
แลกอะไรกับเขาเนี่ย
ไม่ไม่ชอบเป้าวะ
เออไม่ผมไปตู้ล่างมาไม่มีตู้รอรอแป๊บนึงนะ
ไม่ชอบเป้าวะ
ต้องไปตู้บนอ่ะ
มันบอกว่าพวกเราไม่เคารพมันผมก็บอกว่ามึงก็เคารพกูก่อนดิ เดี๋ยวกูเคารพให้ผม
แลกชิ้นส่วน
ยี่สิบสามเดือนแล้ว
บอกมันอย่างเงี้ย
แลกชิ้นส่วนมากด
ไม่
โอ้
ticket
เฮ้ยวาเลนติโน
ใช่เหรอ แล้วของชิ้นส่วนอยู่
กด ticket แล้วก็พิมพ์เลขไอ ดี
มึงโดนกูแน่แหละไอ้วาเลนติโนมึงโดนแน่แหละ
เออสูตรมือเอามาเช็ดตีนกูหน่อยดิ
มันต้องได้เสียค่าอะไรไหมอ่ะพี่
เสียเสีย สองแสน
เราขาดไข่ไม่แน่เราขาดไอ้ไข่